สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาติดตั้งโมดูลนาฬิกา ลงในเว็บ Joomla นะคะค่ะ เลือกที่ส่วนเสริมค่ะ การจัดการส่วนเสริม ค่ะ เลือกอัปโหลดแพ็กเกจไฟล์นะคะ เป็นไฟล์นาฬิกานะคะที่เราดาวน์โหลดมานะคะ เลือกที่เราจะใช้หนึ่งอันนะคะ ค่ะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วให้เลือกอัปโหลดและติดตั้งค่ะ ค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้ว ต่อด้วยการเลือกส่วนเสริมแล้วก็การจัดการโมดูลค่ะ ค่ะ มาเลือกเปิดใช้งานนะคะ มาเปิดสถานะใช้งานนาฬิกาค่ะ แล้วคลิกเข้าไปนะคะแล้วเปลี่ยนชื่อนาฬิกานะคะ เลือกตำแหน่งค่ะ เราเลือกตำแหน่งบีทยี่สิบนะคะ แล้วก็ position เจ็ดค่ะ เราจะเลือกเผยแพร่เฉพาะหน้า Home นะคะ ติ๊ก ติ๊กที่ Home ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วบันทึกค่ะ บันทึกเสร็จนะคะ ก็เราก็จะเข้าไปดูที่หน้าเว็บค่ะ ค่ะ สำหรับการติดตั้งโมดูลนาฬิกาก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ